ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วครับผมวันนี้อยู่เรากับเกม World of Tanks Blitz กันอีกเช่นเคยกับผม CommanderPanzer TH นะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถถังที่มีชื่อว่า Type 5850-08 นะครับผม อาจจะสะดุดนิดนึงผมขออนุญาตเรียกว่า5ไอ Type 585008 แล้วกันนะเพราะว่าผมขี้เกียจเลขขีดหรือลบอะไรมันยุ่งยากนะเอาเป็นว่าเข้าใจตามนั้นแล้วกันนะถือว่าเข้าใจเนาะก็วันนี้เราจะมารีวิวก็ถือว่าคันนี้เป็นรถถังที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าอย่างแรกเลยมันแจกฟรีครับผม ว่ามันจะเป็นแจกฟรีแบบ login เก็บเศษตามเวลาที่กำหนดนะครับผมซึ่งถ้าคุณมาดูคลิปนี้ตอนเวลาที่ผมลงคลิปนะไม่น่าจะได้แล้วล่ะคือแบบมันต้องก่อนหน้านั้นแบบว่าตอนช่วงครบรอบ4ปีเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับผมนะก็คือแบบว่าถ้าคุณแบบว่าได้เล่นในช่วงมิถุนายนของปีนี้ครับผมที่แบบว่ามีจัดครบรอบ11ปีแจกของอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบคุณจะได้อยู่แล้วนะถ้าคุณเล่นอยู่ทุกวันนะเพราะมันมีแจกล็อกคือคันนี้ได้จากการแค่ login เก็บเศษ7วันนะผมนะก็จะได้รถไปเลยนะซึ่งคันนี้มีความน่าสนใจไงก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับส่วนลายพรางนั้นก็เห็นแล้วครับว่าล็อกคือแบบพูดง่ายๆคือมันคือลายตำนานของคันนี้ครับผมเราเปลี่ยนลายไม่ได้ครับผม ลายยุทธปัจจัยก็มี boost ไฟครับผมนะ ง่ายๆเลยก็แน่นอนว่ามี boost ไฟก็ย่อมดีกว่าไม่มีอยู่แล้วเพราะว่ามันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะผมนะ แน่นอนว่าเพิ่มความเร็วสูงสุดในการเดินหน้าถอยหลังด้วยแล้วก็ทำให้เร็วขึ้นนะเพราะว่าเพิ่มกำลังเครื่องยนต์นะครับผมนะก็ยุทธภัณฑ์เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรพิเศษแล้วก็กระสุนตามนี้นะครับผมนะ stat ที่ผมจะพูดตามนี้นะใครอยากดู stat แบบอย่างอื่นก็ กดหยุดคลิปไม่ได้นะครับกดหยุดคลิปไม่ได้นะอันนี้ไม่มีนะ ใครจะดูว่า กดไว้ให้แล้วนะ อันนี้เป็น stat ที่ผมใช้ผมนะในการแบบว่า เอามาพูดนะครับผมนะก็ stat ความทนทาน 1,200 หน่วยก็ตามปกติของรถถังกลางครับผมแล้วก็เกราะตัวถัง 70 50 41 เกราะป้อมปืน 140 75 52 ตามลำดับของผมก็แล้วก็มาข้ามไปมาดูเรื่องปืนแล้วกันก็คันนี้ปืน 88 มิลลิเมตรนะครับผมนะ damage เฉลี่ยที่ 2,323 หน่วยต่อนาทีเวลาบรรจุ 5.42 วิการเจาะเกราะ 159 205 49 การความเสียหายโดยเฉลี่ยผมนะ210 170 200 330ครับผมแล้วก็ระยะเวลาเล็ง 2.9 วิการถึง 0.289 มุมหันขึ้น 22 มุมกดลง 7นะครับผมแล้วก็ ความเร็วสุดอยู่ที่ 54 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดินหน้าถอยหลัง 20 นะครับผมแล้วก็ความเร็วเฉลี่ย 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมนะก็ จากที่อ่าน stat มาผมนะแน่นอนสิ่งที่คุณเห็นเลยอย่างแรกเลยมีความเด่นอยู่ 2 อย่างเลยคือ เรื่องเกราะครับผมนะถือว่าเป็นรถถังกลางบอกว่าสไตล์ Type เนี่ยพวก Type ทั้งหลายเนี่ย T3485 ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี่ยรถแบบสไตล์เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างหนากว่าคันอื่นเยอะเลยเดียวนะแล้วก็ มีความเด่นอีกอย่างที่ผมเห็นเลยคือความแม่นยำนะผมนะความแม่นยำนี่อันนี้อาจจะดูแบบยังไม่ได้แม่นมากแต่เล็ง 2.9 นี่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากนี่คือผมใส่อย่างนี้นะถ้ามีใครใส่ก็อาจจะเล็งเร็วขึ้นอีกแล้วก็ลองปรับดูกันได้นะถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนหน่อยแล้วกันสำหรับเจ้าบิตคิดในเว็บนะครับเรากลับมาแล้วสำหรับเจ้าเว็บบิตคิดอีกเช่นเคยเอามาส่องก่อนหน่อยแล้วกันว่าเกราะมันประมาณไหนนะก็แน่นอนว่าเราเห็นจากตัวเลขใช่แต่จะให้ดูว่าแต่ละส่วนหนาเท่าไหร่กันนะ70นะผมนะนี่คือเกราะตัวถังผมหนาทั้งบนทั้งล่าง70เท่ากันนะอันนี้คือเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็มีไอแผ่นนี้หนา130นะผมนะซึ่งไอแผ่นนี้มันอารมณ์เหมือนแบบเผื่อดวงดีกระสุนยิงไปโดนเด้งมั้งแบบ feel นั้นอ่ะนี่หนา130นะแล้วก็มีช่องมองที่หนา5หน่วยครับผมนะไม่ใช่สาระสำคัญเลยมากแต่ก็ เพื่อแบบว่ามีจังหวะได้แนบหน้าอย่างเงี้ยอาจจะเอา HE ยิงยัดได้เหมือนกันนะแต่นั่นแหละช่องมันเล็กนิดเดียวแล้วก็ตรงนี้หนา120นะผมนะแล้วก็เกราะป้อม140นะผมนี่คือไฮไลท์เหมือนกันนะหนาเหมือนหนาค่อนข้างหนานะสำหรับรถแบบ บอกว่าระดับ7ที่มันมีป้อมปืนอย่างนี้นะแล้วก็ ตรงนี้สำคัญเลยผมจะชี้ให้ดูว่ามันมีคอแล้วกันนะมันคือแกนป้อมใช่ไหมเนี่ยที่หนา85นะผมแต่ว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงเลยนี่คือจุดอ่อนที่ผมมองว่าก็ค่อนข้างยิงง่ายอยู่เหมือนกันนะแล้วก็นี่มีตรงนี้โค้งๆนะ75นะผมนะแต่ตรงนี้ส่วนมากถ้ายิงด้านหน้าน่าจะยิงไม่ได้นะเพราะมันโค้งนะแล้วก็มีตรงนี้สีบนหัวหนา120นะผมอาจ จะแบบหนาระดับนึงแต่ประเด็นคือมันก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันอาจจะนี่คือจุดอ่อนที่เราจะยิงนะแล้วก็ Space Armor หนา165ผมนะที่ไม่มีที่เกาะข้างในหนาแค่5หน่วยครับผมนะก็ถือว่า เกาะจริงๆตรงปืนนี่คือ170นะผมนะก็ยังถือว่าหนากว่าตรงแก้มอยู่ดีนะแล้วก็เกาะด้านข้างไม่มีอะไรนะผมนะ50นะครับ แล้วก็เกาะที่เราจะให้ดูมันสำคัญยังไงเรามาส่องเกาะอร่อยแล้วกันโดยใช้ปืนเดียวกันนะผมจะใส่ความหนาเกาะด้วยนะ ก็ถ้าไม่ใส่ความหนาเกราะมันก็จะบางนิดนึงอาจจะให้ดูเกราะหลักๆเลยก็คือแบบนี่ไหมสังเกตไหม เวลายิงจุดอ่อนที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือตรงแกนคอป้อมหรือแกนป้อมนะเนี่ย แบบบางมากเลยนะคือแบบว่ายังไม่ได้ใส่เลยคือแบบยิงได้สบายเลยแล้วก็ตรงสิวบนหัวชัดเจนแล้วเกราะตัวถังก็สังเกตไหมว่า แท้จริงแล้วถ้าแบบเอาหันหน้าตรงใส่ก็ไม่ได้ถือว่าหนานะแต่ถ้าคุณได้เล่นเนินเมื่อไหร่ก็ นั่นท่านเล่นเนินตรงๆอาจจะไม่แดงมากแต่ถ้าคุณแบบลองเอียงนิดนึงลองเอียงนิดนึง เริ่มมีความน่าสนใจนะ นะ แล้วคันนี้ถือว่าเอียงได้เยอะประมาณนึงเลยเหมือนกัน เนี่ยถือว่าเอียงได้เยอะประมาณนึงเลยกันเพราะว่าเกาะข้างก็พอมี เดี๋ยวนะ เอ้ยอันนึงนะ เนี่ยไหมเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะบอกว่าเนี่ยถ้าเราแบบโผล่เนินแล้วก็เอียงเกาะประมาณนี้ก็ถือว่าทำให้รถแข็งขึ้นประมาณนึงเลยเหมือนกันนะเดี๋ยวเราใส่เพิ่มจอเลยกัน เนี่ยถ้าคุณเนี่ยบอกว่าเอียงงี้ก็คือแบบศัตรูก็ต้องกดลูกทองยิงนะซึ่งถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันบอกว่าที่รถเรามันหนาหนาเนี่ยที่แบบว่าจะทำให้ศัตรูต้องกดลูกทองยิงนะแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันมาดูปืนก่อนถ้าแบบสมมติปืนฝั่งศัตรูมันจ่อขึ้นมันจะยิงได้ประมาณไหนบ้างอีกก็ส่วนมากจุดอ่อนทั่วไปนะยิงตรงแก้มป้อมนะแล้วก็จะมีส่วนเพิ่มมาคือยิงตรงปืนนะคือถ้าเจาะคุณเยอะพอที่ยิงนี้ได้ส่วนมากก็ยิงปืนได้นะแต่แนะนำว่าอย่ายิงปืนโดยตรงเขาเลยบอกว่าบางทีเขาเลยก็ยิงออกมาหน่อยแล้วกันอย่าไปยิงปืนยัดตรงๆบางทีมันอาจจะติดปืนบ้างนะแต่เนี่ยถ้าจะยิงก็ยิงอย่างนี้แล้วกันเนาะก็สังเกตไหมว่าเกาะก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากนะบอกว่า เนี่ยคือ70มันอาจจะไม่ได้หนามากแต่ด้วยความที่เกาะมันมีความเอียงนะดังนั้นแบบถ้าคุณจะเล่นเนินแล้วคุณก็ต้องเอียงเกาะคุณก็จะเอียงเกาะหน่อยเพื่อให้มันแบบยิงยากขึ้นนะแต่ก็สังเกตว่ามันยิงตรงนี้ได้นะ ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่ค่อนข้างร้ายแรงอยู่ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ได้ยืนเฉยๆอะถ้าไม่ได้ยืนเฉยๆก็ถือว่าใช้บล็อกกระสุนได้ดีเลยเดี๋ยวเพราะเกาะตัวถังก็ถือว่าถ้าคุณเล่นเนินหน่อยแล้วก็เอียงตัวก็ถือว่าค่อนข้างหนานะถือว่าค่อนข้างหนาเลยสำหรับระดับ7นะแล้วก็เกาะป้อมนี่ถือว่าค่อนข้างแข็งเหมือนกันถ้าบอกคุณไม่ได้ยืนนิ่งอ่ะ บอกว่าเนี่ยถ้าลูกบอลตีคือแดงเลยแต่ว่าถ้าเจอลูกทองไหนก็อาจจะต้องขยับตัวเยอะนิดนึงนะแต่ก็ยังถือว่าบล็อกกระสุนได้นะเนี่ยมีจุดให้บล็อกอย่างเช่นตรง รอบๆนะก็คือถ้าเราขยับหน่อยก็จะบล็อกกระสุนได้ง่ายขึ้นนะถือว่าเป็นรถที่เกาะค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู replay กัน อะไรนะไฮไลท์แล้วกันเนาะแล้วก็ความรู้สึกหลังเล่นสำหรับคันนี้แล้วกันเนาะ กดข้ามมาเลย ความรู้สึกหลังเล่นนะก็พูดได้เลยว่าคันนี้เป็นรถถัง แจกคันนึงจาก login 7 วันที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งมากอยู่ในระดับที่แบบเก่งมากจน ผมรู้สึกได้เลยว่าเป็นระดับกึ่ง meta ได้เลยเพราะว่ามีองค์ประกอบครบทุกอย่างที่แบบว่า รถถังกลางบอกว่าทำได้อะบอกว่ายังมี mobility ไหมมี บอกว่าคือแบบไม่ช้าไม่อืด แต่สามารถแวนได้ด้วย boost ไฟมันจะ feel นั้นเลยคือแบบว่าใช้งานได้ดีเกาะก็ถือว่าใช้งานได้ดีผมถึงบอก ผมบอกว่าเกาะตัวถังมันอาจจะดูไม่ได้หนามาตรฐานตรงใช่แต่ถ้าคุณแบบโผล่ไปแบบเอียงๆอะไรเงี้ยผมไม่ได้ทำให้คุณดูนะแบบ มันเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำมุมนี้ดูเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราโผล่มุมมองอย่างงี้บอกว่า เนี่ยถ้าเราโผล่อย่างงี้ก็คือแบบว่าจะทำก็คือจะบอกว่าแข็งขึ้นประมาณนึงเลยแล้วรถคันนี้ก็แม่นยำตาม stat เลยคือบอกว่าเป็นรถถังจีนที่แบบว่าค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะว่าปืนแบบว่าเล็งเร็วมากแล้วบอกว่าความแม่นยำก็ถือว่าไม่น่าเกลียด 0.289 ถือว่าแบบค่อนข้างแม่นกว่าปกตินะแบบว่าสำหรับผมนะถ้าต่ำกว่า 0.3 คือเริ่มแม่นแล้วซึ่งคันนี้ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ คืออาจจะแบบคืออยู่ในระดับที่แม่นแต่ไม่ได้โคตรแม่นอะไรเงี้ย แล้วบอกว่าเล็งเร็วด้วยไงมันเลยใช้ง่ายมากเลยเดียวนะครับ ถือว่าเป็นรถแจกที่ค่อนข้างดีมากเลยคุณ damage ก็ดีปืนนี้ผมจะบอกเลยว่าเป็นปืนที่ค่อนข้าง damage ดีมาก เนี่ย ดูกับระยะเวลาก็คืออาจจะไม่ได้โหลดไวมากแต่ก็แบบมันก็ได้ damage แต่ว่า damage ต่อนัดค่อนข้างแรงนะค่อนข้างแรงมากสำหรับรถแบบนี้นะ ถือว่ารถแจกที่ค่อนข้างดีมากเลยถือว่า แบบค่อนข้างว้าวอ่ะต้องบอกงี้แบบวิธีการได้ที่แบบว่าได้ไม่ยากด้วยจากการ login เพียงแค่คุณ login นะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าหลังจากนี้ถ้าแบบเขาจะเอามาแจกรอบจะแจกด้วยวิธีไหนแล้วกันนะคุณก็รอติดตามมันนะแต่ว่า คนที่บอกว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้ ก็คือบอกว่าผมบอกไว้ก่อนนะมันหาไม่ได้นะตอนนี้แล้วนะตอนนี้ได้จากการ login เท่านั้นนะครับผมนะ ซึ่งบอกว่ากว่าคลิปจะลงมันก็คุณก็จะไม่ได้แล้วถ้าคุณไม่ได้เล่นนะตอนนั้นอ่ะที่ผมบอกไปอ่ะ ถือว่าเป็นรถแจกที่ค่อนข้างดีมากเลยผมไม่รู้จะเอาคันไหนเอาอะไรมาเป็นข้อเสียคันนี้เลยก็ถ้าเป็นข้อเสียก็คงเป็นแค่เรื่องปืนที่เจาะไม่เยอะมั้งซึ่งผมมองว่ารถถังกลางเจาะบอกว่า เจาะไม่ได้เยอะมากมันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะบอกว่าถ้าบอกยิงเข้าทุกคันเลยแบบไอ้พวกท้า62เนี่ยก็โม้เกินเนี่ยไอ้ลูกทองแม่งเจาะทุกอย่างเนี่ยอันนี้ก็โม้ไปหน่อยนะ เนี่ยและอย่างนึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องมุมกดที่บอกว่าผมมองว่า-7ก็ถือว่า ยุคนี้สำหรับผมมันควรจะ-8ขึ้นไปแหละ มันจะได้เล่นง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องโผล่ทั้งตัวไงอันนี้อาจจะแบบคุณเห็นว่ามุมกด-7อาจจะยังแบบต้องโผล่ตัวเยอะขึ้นบ้างอยู่บ้างไงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คืออาจจะถ้าเนินไม่ชัดมากก็คือถือว่าได้เล่นสบายเลยเพราะว่าคันนี้ถือว่าป้อมหนามาก รถถังกลางป้อมหนามากเลยแต่แบบมีจุดที่ยิงอยู่แต่แบบถ้าเราไม่ได้แบบยืนนิ่งมากอะแบบดูโผล่เงี้ยถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างแข็งนะ ถือว่าเป็นรถที่บอกว่าเล่นง่าย เล่นอาจจะไม่เล่นง่ายที่สุดแต่มันเล่นง่ายแล้วก็เก่งด้วยคือรถค่อนข้างครบเครื่องมีเกราะมีความตัวปืนยิงแรง ความแม่นยำดี แบบไม่มีปัญหาเลยข้อเสียคุณกดรถเจ็ดก็ไม่ได้ใช่ข้อเสียขนาดนั้นแต่แค่มันอาจจะยังดีไม่สุดเฉยๆผมมองว่าแค่ รู้สึกว่ามันอาจจะดีไม่สุดไงถ้าได้สัก-8นี่คือฟินเลยอาจจะ perfect เลยแต่เท่านี้ก็ถือว่าเก่งมากสำหรับรถที่บอกว่าแจกฟรีในครบรอบ11ปีของ World Of Tanks Blitz นะครับผมนะ เดี๋ยวมันจะมีรถแจกอีกใช่ไหมจากช่วงครบรอบ11ปีเดี๋ยวผมจะเธอเอามารีวิวแล้วกันเนาะอันเนี้ยถ้าเจออย่างหนาๆอย่างสกูด้าที่แบบหนาในระดับ7นี่ก็คือยิงยากหน่อยนะแต่ยิงข้างล่างได้นะแต่แค่มันไม่โผล่นะ เดี๋ยว อาจจะปล่อยคลิปไหลๆหน่อยแล้วกันนะ อ่ะก็จบแมตช์ไปแล้วสำหรับตาแรกที่ดูนะก็เนี่ยคือแบบ damage ค่อนข้างดีเลยนะถ้าได้ยิงฟรีนี่คือแบบโอ้ 3,000 damage ได้ง่ายเหมือนกันนะเพราะอันนี้เพราะว่า damage เฉลี่ยตอนนั้นค่อนข้างดีแล้วก็โหลดเร็วด้วย <coughs> เป็นรถแจกที่แบบค่อนข้างว้าวนะสำหรับผมค่อนข้างว้าวมากนะ อาจจะอย่างผมบอกนะอาจจะอยู่ในระดับที่บอกว่า มีโอกาส meta เลยคันนี้นะ เพราะว่ารถถังกลางระดับ7มันก็ไม่ได้มีเยอะมากอ่ะต้องบอกอย่างนี้มันไม่ได้มีเยอะมากไงส่วนมากจะแบบรถถังหนักอะไรเงี้ยก็อาจจะ คู่แข่งไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แล้วสังเกตไหมว่าด้วยการที่มีบูทไฟก็จะออกสตาร์ทได้เร็วเร็วบอกว่าเร็วกว่าปกติอะแต่ไม่มีผมก็ถือว่าไม่ได้อืดนะถือว่ารถที่ค่อนข้างไวนะ แบบไวในระดับรถถังกลางนะเนี่ย โอเคและอย่างที่ผมลืมบอกเลยก็คือคันนี้ ก็กระสุนวิ่งค่อนข้างเร็วนะผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้ไปดูเลขชัดๆมาแต่จากใช้งานจริงถือว่า ยิงไม่ยากเท่าไหร่บอกว่ากระสุนค่อนข้างแบบว่าถึงตัวเร็ว ในระดับที่แบบยิงระยะกลางระยะไกลนี่คือไม่มีปัญหาเลยผมว่าค่อนข้างดีนะค่อนข้างดี ผมก็จะบอก คือผมเลยค่อนข้างว้าวไงเพราะวิธีการได้มันง่ายไงแล้วบอกว่า ลดประสิทธิภาพได้ขนาดนี้แบบมันว้าวกว่าที่ผมคิดเยอะไงตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นรถธรรมดาธรรมดาที่เขาแจกมาเพื่อสะสมไปเฉยซึ่งมันก็สะสมจริงแหละสำหรับผู้เล่นเก่านะแต่ผมมองว่า คือผู้เล่นใหม่ได้ไปที่บอกว่าสมมติถ้าบอกว่าผู้เล่นใหม่เข้ามา login ในช่วงที่ครบรอบ11ปีในช่วงมิถุนายนนะแล้วได้คันนี้มาก็คือใช้แบกได้ยาวเลยผมมองว่าเป็นรถที่ใช้แบกได้ยาวๆเลยเก็บตังค์ได้และใช้แบกได้ด้วยนะแล้วก็สำหรับผู้เล่นเก่านี่ผมก็ถือว่า คือเอามาเล่นใช้งานจริงได้คือไม่ได้รู้สึกว่าต้องดองคลังหรือนานทีเล่นนะผมรู้สึกว่ามันเล่นได้เรื่อยๆเหมือนกันเป็นรถที่ค่อนข้างเก่งนะแต่คุณดูอย่างเงี้ยเนี่ย ยิงระยะนี้ก็คือกระสุนวิ่งเร็วมากไม่มีหนืดอะไรเลยนี่คือลูกธรรมดาครับผมนะถ้าลูก MCR ก็จะยิ่งเร็วกว่านี้นะ ยิงปุ๊บถึงเป้าอย่างเร็วนะใช้แล้วแบบว่า ไม่มีอะไรติดขัดเลยคุณ เดี๋ยวนี้จะปล่อยแบบว่าให้ดูแบบ replay ไหลๆแล้วนะ อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับไฮไลท์2อันที่ผมเอามาให้คุณดูในวันนี้นะแล้วก็ ความรู้สึกหลังเล่นที่ผมได้พูดไปแล้วนะก็ ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวเจ้าไทย58 50 08ก็ มาคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้ครับผมอ่านทุกอันนะแต่ว่าตอบทุกอันเลยนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับผมนะ <laughs> แล้วแต่นะครับผมนะแต่ก็ถืออย่างผมบอกนะถือเป็นรถที่ค่อนข้างเก่งมากเลยเดียวนะแต่ก็ผมรู้สึกว่าจริงมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งแต่จริงไม่เกี่ยวกับตัวรถโดยตรงนะ แน่นอนว่าพอมันเป็นรถแจก จากบอกว่าอะไรแบบเนี้ย แล้วบอกว่ายังคือบอกว่ารถยังไม่เคยได้จากคือมันแจกที่บอกว่ารถแจกใหม่ๆอ่ะที่แบบไม่ได้มีได้จากทางอื่นอ่ะเขากลัวคุณขายไงพูดง่ายๆเขากลัวคุณขายนี่คือข้อเสียหนึ่งที่จริงๆไม่เกี่ยวข้องนะแต่บอกให้ฟังเฉยๆว่า เนี่ยรถทองอะรถฟ้ากับ7ส่วนมากจะขายได้ 2,500 ราคานี้หมดนะแต่ รถคันนี้ที่ได้มาจากกิจกรรมเนี่ยแจกในครบรอบปีครับผมขายได้500ครับผมนะก็ถึงแม้คุณจะเล่นไม่ถนัดผมก็มองว่าเก็บไว้เถอะนะเก็บไว้ความทรงจำนะเพราะว่า เขาไม่อยากให้ขายเขาทำมาเหมือนไม่อยากให้ขายนะซึ่งเดี๋ยวขายจะเสียดายนะซึ่งเอาจริงผมรู้สึกว่าถ้าขายก็น่าเสียดายนะเพราะว่าผมมองว่าเป็นรถที่ค่อนข้างเก่งเลยแบบว่าเก่งมากเลยใช้เล่นยาวๆได้สำหรับมือใหม่มือเก่าก็ ถ้าไม่มีรถถังกลางกับเจ็ดเล่นก็ถือว่าใช้เล่นได้เหมือนกันค่อนข้างดีเลยแต่ถ้าคุณมีรถแบกแล้วก็ไม่ต้องเล่นคันนี้ก็ได้แต่ ผมรู้สึกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างเก่งมากอยู่ดีนะแต่ก็เห็นมีกระซิบมาเหมือนกันว่าเชอร์แมน ECA กันเล่นแล้วติดใจใช่ไหมมีคนดูกระซิบมาเหมือนกันนี่ผมยังทำไม่เสร็จนะแต่เดี๋ยวคันนี้จะมีรีวิวเหมือนกันนะจากเจ้าเชอร์แมน ECA นะครับผมนะมันก็เดี๋ยวให้ดูแบบ spoil เลยกันนี่ ECA เลยเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวคันอื่นจะมีรีวิวเหมือนกันก็คุณคิดอย่างนี้กับคันนี้ก็ฝากมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะก็สำหรับเจ้าตา58ผมก็คงจะมี ความเห็นเกี่ยวกับมันแล้วก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มาใครแบบว่า บอกว่าอยากจะเติมข้อมูลเสริมเติมแต่งอะไรคอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้ก็ขอลาพี่ๆผมนะคลิปหน้า สัปดาห์หน้าที่ผมจะลงจะเป็นรถถังคันไหนที่ผมจะเอามารีวิวก็ฝากติดตามฝากดูกันได้นะครับรอดูกันได้นะครับผมสวัสดีขอลาพี่ๆผม พักและเจ็บคอครับผมนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย